ขอความรู้หน่อยเดี๋ยว ก็คืออันนี้ชื่อเครื่องว่าอะไรโครงงานว่าอะไร
เครื่องกระเทาะเมล็ดข้าวโพดครับ
เครื่องกระเทาะเมล็ดข้าวโพดมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นก่อนที่แรก ก่อนที่จะคิดตัวนี้ขึ้นมา
คือ นี่คือต้นแบบมันต้องใช้แรงงานคนอยู่อะ
อ๋อตัวนี้
ครับผม
อ๋อนี่คือเครื่องเดิมๆใช่ไหม
ครับผมมันต้องใช้แรงงานคนในการหมุนอยู่
อ๋อคือแบบนี้เขาตามชาวบ้านตามชุมชนแล้วก็ทำแบบนี้
ใช่ครับ
คือไม่ได้เอามือแกะนะเขาใช้แบบนี้ก่อน
ครับผมเมื่อแกะก็นานอยู่ดีเหมือนกัน
โอเค นาน
ใช่
ก็คือเดิมๆคือเอาข้าวโพดใส่เข้าไป
เอาข้าวโพดใส่
อืม ลองวิธีเดิมๆก่อนเราดูดิ ก็คือเอาข้าวโพดในวางเข้าไปเลยอ๋อแล้วมันลอง ก็คนใช้ก็ต้องระวังต้องอะไรหน่อย
ใช่
อ๋อนี่เราใช้ไอ้สเตอร์มอไซค์
ครับผม
อันนี้ของเดิม
มันช้าตรงที่ว่ามัน
มันช้ามันช้าโอเค
ใช่
โอเคพอรู้หลักการแล้ว
ครับผม
ทีนี้เราคิดตัวนี้ขึ้นมา
ครับ เลยใช้ไฟฟ้าแทน
ตัวนี้
ไฟฟ้าขนาด12โวลต์
2 โวลต์
ครับ
คือเบื้องต้นเราใช้ก็ใช้แบตใช้อะไรทั่วไปเนี่ยได้
ครับผม
คีบ รับเข้าไป เปิดสวิตช์อ๋อ ก็ไม่ต้องใช้มือแล้วไม่ต้องเสี่ยงอันตรายด้วย
ใช่
ไม่ได้โดน
ป้องกันอันตรายจากเครื่อง
เราป
ปรับตรงนี้เพื่อ
รับให้มันชิด
ใช่ครับ
ห่างได้
เพราะเวลากัดเข้าไปมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆเลยต้องปรับ
ก็ตอนนี้ก็ทำได้ปริมาณมากขึ้น
ครับผมเร็วขึ้นด้วย
ในเวลาเท่าเดิมนี้ได้ปริมาณมากขึ้น ข้าวโพดส่วนใหญ่เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ครับผม
ต้องเป็นข้าวโพดแห้งเท่านั้น
ครับผม
ในการทำแล้วใช้งบประมาณเยอะไหมตัวนี้ ที่จะสร้าง
ตอนนี้ไม่ได้ใช้ครับเพราะว่าเป็นของ reuse ใหม่ทั้งหมดเลย
อ๋อคือเอาของที่มีอยู่แล้วมาดัดแปลงมาปรับปรุง
ครับผม
ก็ได้ตัวนี้ขึ้นมา
ถ้าซื้อหลักๆก็แบตเตอรี่เนี่ยเนาะ
อืม
ใช่
แล้วนี่มันเป็นมอเตอร์ที่ปัดน้ำฝน
ครับ
มอเตอร์ปัดน้ำฝนโซ่เราลิงก์โซ่เครื่องรถยนต์ไอ้รถเครื่องเนี่ยเราจะต้องแบตเตอรี่ใช้แบตเตอรี่
ครับแปลงมา
แต่นี้ฝักมันเล็กมันเลยไม่ค่อยกินกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องได้หลักการก็
ครับผม
คนที่มีแนวทางที่ดีกว่านี้ก็อาจจะไปต่อยอดไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะ
ใช่ใช่ครับ
เราก็ได้วิธีคิดเยี่ยมเลย นี่จากที่ไหนครับเนี่ย
กศนอำเภอทับสแกครับ
อ๋อสแกนประจวบเรานี่
ครับผม
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากแล้ว
ครับครับ
ทีมงานมีคนทั้งหมด
3ครับ
3 คนตอนนี้ไปพักผ่อนอยู่ไม่เป็นไรขอบคุณมากขอบคุณครับ
ครับผม